แม่ชีปรีดาเดชะค่ะ
ปัญหาชีวิตคืออะไร
อ่าจะมาสื่อที่บ้านที่อยู่อะค่ะ คือว่าอยู่บ้านไม่ได้อะค่ะ
บ้านอยู่ไหนจ๊ะ
อยู่กาญจนบุรีค่ะ
บ้านอยู่กาญจนบุรีอยู่ไม่ได้เลย
ใช่ค่ะตั้งแต่
เป็นเจ้าของบ้านหรือเปล่า
ตั้งแต่สร้างมาพ่อกับแม่ก็ไม่เคยไปนอนสักวัน แล้วคน
ไม่ไม่ไม่ใครเป็นเจ้าของที่
แม่ชีค่ะ
ซื้อเองซื้อทีหลังเหรอ
ใช่ค่ะ
ซื้อทีหลัง
ซื้อเสร็จแล้วพ่อก็ไปสร้างบ้าน แล้วก็ไม่มีใครนอนได้เลยค่ะ แต่ชีก็ไปนอนแล้วก็นอนแล้วก็ป่วยปางตายอะค่ะ
โอเค เอาเป็นว่ามีปัญหากับเจ้าที่ที่อยู่ที่เราไปสร้างบ้านใช่ไหม
ไม่ไม่ทราบค่ะ
แต่ว่าอยู่ไม่ได้ไง
ใช่ค่ะ
ทั้งพ่อแม่ก็อยู่ไม่ได้
ใช่ค่ะ
ตัวเองก็อยู่ไม่ได้
อยู่ได้แต่ป่วยปางตายอะค่ะ
โดนแสดงว่าอยู่ไม่ได้ไง
ค่ะ
อยู่แล้วไม่มีสุขใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บ้านเลขที่
สิบเอ็ดหมู่แปดตำบลไทรโยก
สิบเอ็ดหมู่แปด ตำบล
ไทรโยก
อำเภอ
อำเภอไทรโยก จังหวัดกาญจนบุรี
จังหวัดกาญจนบุรี ซื้อมาแล้วกี่ปี
ซื้อมาแล้วก็ประมาณ น่าจะยี่สิบปีแล้วนะคะ
สิบปี
ยี่สิบ
ยี่สิบปี
ยี่สิบเจ้าค่ะ
ค่ะสร้างบ้าน
ยี่สิบปี
สร้างบ้านก็ประมาณสิบกว่าปีแล้วค่ะ
ซื้อมา พูดง่ายเป็นเจ้าของมายี่สิบปีมาอยู่ได้แค่สิบปี
ค่ะ
แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ
ใช่ค่ะ
ท่านเทวดาเจ้าที่ไม่ อนุญาตให้อยู่หรืออย่างไรเจ้าที่โกรธแค้นอะไร ทำไมซื้อแล้วถึงอยู่ไม่ได้ มีคนเจ็บคนป่วยด้วยถ้าไปอยู่ มีอะไรผิดพลาดจากคนมาอยู่หรือจาก เจ้าที่เอง
บ้านเลขที่อะไรหนอไหนเอ่ยไม่ที่พ่อ
สิบเอ็ด บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหมู่แปด ตำบลไทรใหญ่
ไทรโยกค่ะ
ไทรโยก
<laughs>
ตำบลไทรโยก อำเภอไทรโยกจังหวัดกาญจนบุรี
ไทรโยกใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งใช่ไหมหนา
ใช่แล้ว
มีหมู่แปดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลย
เป็นบ้านที่หนาปลูกบ้านใช่ไหมแล
ซื้อที่มาแล้วมาปลูกบ้านทีหลัง
ใช่ค่ะ
บ้านกี่ชั้นกันเล่าเอ่ย
ชั้นเดียวค่ะ
หนึ่งชั้น
เนื้อที่มากมายแค่ไหนหนอ
แค่งานกว่าๆเองค่ะ
ร้อยกว่าตารางวา
ใช่ค่ะ
ขอเวลาหน่อยแหละท่านเอ๋ย บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งใช่ไหมท่าน
ใช่แล้วสิบเอ็ด
หมู่แปดใช่ไหมหนา
หมู่แปด
ไม่ได้ติดเขาใช่ไหมแล
ติดไม่ติด
ไม่ไม่ไม่ติดค่ะแต่มองแต่มองเห็นเขา
อยู่ในเมือง
แต่ไม่ติดเขา
มองเห็นเขาแต่ไม่ติดเขา
ใช่ค่ะ
อย่าคลื่นไส้อาเจียนท่านเอ๋ยเป็นที่อาถรรพ์เลยแหละหนาเป็นที่เขาไว้ทำวิชาอาคมคา
โอ้
แต่ก่อนหนามีผู้คนตายในแดนนี้เป็นที่เขาทำไว้ท่านแต่ท่านเป็นที่ฝังกระดูก
เป็นที่ทำวิชาอาคมคุณไสย
อืม
ทำพิธี
ค่ะ
แล้วเราไปซื้อได้ยังไงซื้อถูกหรือเขาให้มา
เขาแบ่งให้ค่ะเขาให้อยู่
แล้วตัวเขายังอยู่ป่ะ
อยู่ค่ะ
เขาอยู่ได้เหรอ
ค่ะถ้าเจ้าของที่เขาอยู่ตรงนี้แล้วชีก็มาซื้อข้างๆบ้านเขาอะค่ะ
ใกล้กันแล้วมันติดกันหรือเปล่า
ใกล้กันค่ะใกล้กันค่ะ
ติดกันแต่เขาอยู่ได้
อยู่ได้ค่ะ
คนขายดีกว่าท่าน อย่าอยู่เลยกันนั่นแหละหนาไม่เหมาะสมควรอยู่ใครอยู่ได้ช่างมันเถิดค่ะ
เพราะเราเป็นเป็นคนกลุ่มเดียวกันเราก็อยู่ได้เราเป็นคนกลุ่มอื่นก็คงอยู่ไม่ได้
โอ้ ค่ะ แล้วทำยังไงจะขายได้ล่ะคะขาย ขายยากด้วยค่ะ
ขายคนไหนก็ได้ขายไป
อย่างูเลยท่านเอ๋ย
ค่ะ
ไม่ควรอยู่เลยหนาเป็นของมีอาถรรพ์แหละค่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้อยากอยู่แต่ว่ามันขายยากอะค่ะ
มีอาถรรพ์เนี่ย
แรงนักหนาท่านเอ๋ย
เอาว่าไม่เหมาะแล้วกันอยู่แล้วก็มีปัญหาอยู่แล้วเจ็บป่วยตายกันซะก่อน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเกือบตายแล้วค่ะ
ตายแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ที่ประกาศขายเถิดหนาเดี๋ยวก็มีคนมาคราใจเย็นๆหน่อยเถิดหนาแหละท่านเอ๋ย
ตามนี้
อืม
แต่เจ้าไม่ควรไปอยู่
ค่ะ
ไปอยู่ช่างมัน
ค่ะ
แต่เจ้านั้นไม่ควรอยู่หนาไม่ควรอยู่ทั้งครอบครัวเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวเรียนยอมอยู่ป่ะ
ไม่มีใครอยู่แล้วค่ะ
ไม่เคยอยู่ก็ประกาศขายไปเลยจบจบไป
ค่ะ
เป็นที่ดินแดนท่านเอ๋ยเขาทำของดำแหละหนาเป็นที่เขาเสกมนต์ดำแหละค่ะนั่นแหละนะมีฝังอยู่หลายดวงวิญญาณเลย
บางทีเขาอาจจะ
โอ้ ไม่ได้อยู่ไม่ได้เลย
เขาเตรียมไว้สำหรับพวกเขาแหละ
ค่ะ
ตอนนี้เราไม่ได้พวกเขาเราออกมา
ค่ะ
ไปติดได้ขาย
ได้ค่ะ
ตามนี้ไม่ต้องไปหาวิธีแก้ไข
ได้ค่ะ
อาถรรพ์
ขายอย่างเดียวท่านเอ๋ยอย่าอยู่เลยแหละนะถึงเอาไปก็ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวจะมีการล้มตายเกิดขึ้นหนาแหละท่านแล
ค่ะ ค่ะ
คนตายได้กี่คน
ชีนะเกือบตายหลายรอบแล้วค่ะ
ตายหลายรอบแล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะเขาไม่ต้องการให้อยู่ให้รู้ว่ามีเจ้าของนั่นแหละนะทับถมที่เขาอยู่นั่นแหละค่ะ
อืมค่ะ
ไม่ยุ่งกันต่างคนต่างอยู่ประกาศขาย
ค่ะได้แล้ว ค่ะ
อันนี้
ค่ะ
ได้
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ